อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ <laughs> คอนสั้น FC เรื่อง เจ็บคอนิดนึงนะคะ ฝากลูกไว้กับป้าใจร้าย ตอนจบแล้วนะคะ ไปดูกันเลย นี่ ฉันน่ะ อยากจะฆ่ามันจริงเลยนะ คุณ มานั่งเดี๋ยวนี้ ใครบอกให้ออกอนุญาตไปยะ ดูทีวีกับฉัน ครับเฮ้ยทำไมฉัน ต้องมาเจอผัวภรรยาอย่างเงี้ยเหรอฮึฉันน่ะสนใจแต่ลูกดีกว่า ใช่ค่ะแม่ พ่อไม่อะไรเลย ก็นั่นน่ะสินะ นะฮึนี่ลูกทำไมถึงเป็นอย่างนี้ล่ะ หนูอะต้องจัดการให้เข็ด ได้ค่ะพ่อ นั้นหนูขออนุญาตไปบ้าน คุณย่า โอ๊ย ไม่ใช่สิ คุณป้าโอ้ค่ะค่ะ คุณป้า คุณป้า อันอัน พอเล่นเสร็จแล้วมากินอาหารเช้านะลูก แม่เตรียมไว้ให้แล้ว แม่กับพ่อกินเรียบร้อยแล้วจ้า ค่ะคุณแม่ ไปไปไป โอ๊ย นี่ก็ไล่อยู่นั่นแหละ หนูก็ไปก็ได้ หนูไปแล้วนะ เออ ไปเถอะน่ารังเกียจชะมัดเลย ไป ตอนนี้ อันอันโดนพ่อด่า บ้านนี้ถึงแม้จะจน แต่ยังไงความสุขของเธอก็ไม่มีใครที่จะมาปกป้องเธอ โอ๊ย ไปบ้านคุณยาย เอ้ย ไม่ใช่สิ คุณป้า หรือว่าจะเรียกว่าคุณยายดีนะ แต่คุณป้าก็ยังไม่แก่เลยนี่นาที่เราจะเรียกคุณยายเนี่ย เอ้า พี่สาวระวังรถด้วยนะคะ จ้า ระวังก็ระวังอ้อ ไม่กอดโดนใครหลบเนี่ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาก็ไปแจ้งตำรวจเองงั้นเราไปบ้าน คุณป้าดีกว่า อันอันเธอไม่เคยจะช่วยใคร ยกเว้นพ่อแม่ พ่อแม่เธอช่วยเสมอ แต่เวลาเธอไปไหน เธอจะแกล้งเขาตลอด อย่างเช่น เธอเกลียดต้นอ้อ ที่ไม่รวยไม่สวยเหมือนเธอเฮ้ยไปบ้านคุณป้าดีกว่า เอ้า อีพจมานเย้ยเราไม่ได้พจมานนะ เรา ต้นอ้อ ต้นอ้อก็ต้นอ้อไป ฉันน่ะสวยตายแหละ รู้ไหมฉันน่ะสวยที่สุด เอ้า แล้วใครบอกให้แกไปยืนหน้าโง่ตรงนั้นล่ะ ฮะ เข้าบ้านไปบ้านคุณป้าดีกว่า คุณป้าค่ะ หนูมาต้อนรับยินดีค่ะ เอาเอาเอานั่งก่อนเลย อันอันอยากกินอะไรไหมลูก ไม่กินค่ะ หนูแค่มาเฝ้า ไอ้พจมานนั่นค่ะ อ๋อ อันนั้นน่ะเหรอ ต้นอ้อ เป็น ขอรับใช้แถวแถวนี้อะจ้ะ ปกติไม่มีใครที่จะมายุ่งกับ ป้าเนาะ เนาะ อันอันเนาะ ค่ะ คุณป้า โอเค ฮ่า อันอันก็ไม่เคยดีกับเราเลยเหรอเนี่ย นี่ ต้นอ้อ ต้นอ้อ มานี่ อะไรคะคุณป้า ว่าป้าแกสิ ฉันอันอัน บอกว่าเจ้าหญิงอันอัน เจ้าหญิงอันอัน ต้องเรียกด้วยเหรอ แกไม่สวยนะ แกเป็นเด็กแก ต้องเรียน นี่อย่ามาพูดป่าคำ กับ ลูกหลานของป้านะยะ ต้นอ้อ ไป ไปสร้างสินช้าเดี๋ยวนี้ ใช่ ไปสร้างสินช้าเดี๋ยวนี้ เดี๋ยว เน่ ค่ะ อันอัน ใครบอกให้แกเรียกอันอันยะ บอกว่าเจ้าหญิงอันอัน และแกเป็นทาส โอ้โห ต้องกระทอกใส่ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย โอ้ยงงไปหมดแล้วเนี่ย ว่าใครลูกใครกันแน่ เธอไม่รู้อะไรซะแล้ว ว่ารถของเธอกลับมาได้ไง รถของเธอ ถึงแม้อาจจะโดนชนตายไปแล้วก็ได้ แต่คุณป้าก็ยังเก็บมาไว้ แต่ยากๆ เธอก็ยังที่จะสำรวจบ้านหลังนี้ เธออยู่บ้านหลังนี้ไม่ได้ เฮ้ย ต้องเปิดไฟให้อันอันแล้วละมั้ง เธอไม่ยอมที่จะเรียกว่าเจ้าหญิงอันอัน เธอไม่ยอม ถึงแม้เธอจะเป็น คนพูดดีก็เถอะ เฮ้ย เดี๋ยวเราไปปูเสื่อที่หลังบ้านดีกว่า ไม่ค่อยมีเสื่อเลยนะตอนนี้ นี่ไงเราจะปูเสื่อตรงนี้ อ๋อ แล้วก็ให้อันอันมาเล่นชิงช้าแถวๆนี้ดีกว่า เราเตรียมมาแล้ว สร้างดีกว่า เฮ้ย กว่าจะเสร็จ เหนื่อยแทบแย่ อ๋อ ติดไฟด้านล่างดีกว่า น่าจะน่ารักนะ หรือว่าไม่น่ารักสำหรับเราหรอก ติดดีกว่า เย้ น่าเล่นจังเลย ขอเล่นสักหน่อยได้ไหมเนี่ย อืม น่าจะคงไม่ได้มั้ง นั้น อันพาอันอัน แล้วก็พ่อแม่อันอันมาดีกว่า ไปหาป้าดีกว่าและรถเราต้องไปเปลี่ยนสีไหมเนี่ย สีรู้สึกน่ารักจังเลยแต่ไม่ใช่บ้านเราแล้วมั้ง บ้านเรากลายเป็นบ้านอันอันซะนั้นน่ะ ต้นอ้อมาแล้วเหรอฮะ มาแล้วค่ะ นี่เสร็จแล้วยังฮะฉันอะตั้งใจรอมานานเลยนะ ไปเดี๋ยวป้าจะพาไปจ้ะลูก ไม่เป็นไรค่ะแม่ ไม่ใช่แม่นะนี่ป้า นี่ไปกับฉันไหมไปสิ อีหน้าสกปรกอะ หาฉันไปก็พอแล้วเข้าใจไหม เอาพาฉันไปเดี๋ยวนี้ ค่ะ ฮึดีมากเจ้าทาส เฮ้ย เอารีบพาไปสิ ก็รีบวิ่งมาสิคะเถียงเหรอฮะ ว้าวแกก็ทำสมกันเนี่ย นี่ค่ะเธอไปนั่งเล่นได้เลย โอเคนะฉันไปนั่งเล่นก่อนนะ เฮ้ย ไหนดูสิ มันจะน่าเล่นหรือเปล่า ลองนั่งดีกว่า <laughs> ว้าวผิดด้านนะผิดด้านแล้วไงฮะ ฮะ ว้าวสนุกจังเลย <laughs> หัวเราะอะไร อันอัน มีคนไม่อยากจะเล่นเหรอฮะ <laughs> แต่ไม่อนุญาตให้เล่นนะยะอ้อใช่ฉันมาฉันเป็นเจ้าหญิงแกต้องกราบเท้าฉัน และเช็ดเท้าให้ฉัน และจากนั้น เธอต้องเป็นคน คนอะไรเหรอเป็นคนถูบ้านฉัน โอ้โหมันจะมากเกินไปแล้วนะอันอัน มากเกินไปไม่มากกราบเดี๋ยวเนะ ไม่ กราบเดี๋ยวนี้ฉันบอกให้กราบก็คือกราบเดี๋ยวเนะ ก็ได้ ดีมากดมเท้าฉันไปซะดมให้หนักๆเลยนะแล้วฉันจะให้แกลุก ตอนนี้ต้นอ้อกลายเป็นคนรับใช้ซะแล้ว ตอนนี้ชีวิตของต้นอ้อ ก็ไม่มีความสุขตลอดกาล <laughs> สะใจชะมัดเลย <laughs> อย่าหัวเราะเราสิเรารู้สึกลำบากนะ เราลำบากเราอุตส่าห์สร้างให้เธอ แล้วสร้างมันจะเป็นยังไงยะฮะ อ้าวลุกขึ้นมา นั่นแหละอยู่ตรงนั้นและฉันก็จะไปเข้าใจไหม ฮะ เข้าใจ ฉันเข้าใจดีโอเคงั้นฉันไปละ หยีฉันต้องไปล้างแล้วล่ะสกปรกชะมัด เฮ้ยไปหาพ่อแม่ดีกว่า ไม่รู้ว่าพ่อแม่จะเป็นยังไงบ้าง วันนี้มีความสุขจังเลย ได้ให้ต้นอ้อกราบเท้าด้วย <laughs> นี่ก็เป็นท่าที่ดีเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ฉันอะไม่อยากจะเข้าข้างมันเลย พอเข้าข้างมันมันก็สกปรกโอ๊ยให้ตาย อืม ฉันเป็นเจ้าหญิงแล้วจะให้มันทำอะไรอีกนะ อืม อ๋อ ให้มันไปขอทานดีกว่า นั้น เราพรุ่งนี้ฉันจะพาพ่อแม่ไปบ้านของฉัน ไม่รู้นะ ว่าทำไม เขาถึงไปได้ เอ๊ะหรือว่า เขาอาจจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง โดยที่เขาเล่นไปแล้ว อาจจะใช่ อาจจะไม่ใช่มั้งต้นอ้อเป็นทาส ถ้าเล่นขึ้นมานะจะจะตบให้ล่วงขาแหกเลย คุณพ่อคุณแม่ค่ะไปบ้านของเราได้แล้วค่ะเออเออก็ได้ก็ได้ นี่อย่ายืนบนที่นอนอย่างนี้สิแล้วจะทำไม นี่อย่าเถียงกับพ่อนะเดี๋ยวพ่อไปไปไปอยู่บ้านของตัวเองไป ฮะเฮ้ย ทำไมถึงใจร้ายขนาดนี้ล่ะ ต้องไปบ้านอีกแล้วอ๋อรู้แล้ว โทรหาคุณป้าดีกว่า โทรแบบวิดีโอคอล อ้าวลูกมาทำไมจ๊ะคือว่ามารับหนูหน่อยค่ะรถก็มีแล้วอ๋อไม่ได้จ้ะ อ๋อไม่เป็นไรค่ะเอารถที่บ้านหนูก็ได้ค่ะโอเคจ้าต้นอ้อ เดี๋ยวให้ ไม่ใช่ค่ะหนูอันอันนะคะไม่ใช่ต้นอ้ออ้าวเหรอนั้นให้ต้นอ้อขับไปละกันต้นอ้อก็ขับเป็นเฮินถ้าสมมุติหนูได้แผลมาหนูต้องไปฟ้องคุณป้าเลยนะคะได้เดี๋ยวแม่จัดการเองป้าค่ะป้าไม่ใช่แม่ค่ะโอเคโอเคจ้า เดี๋ยวให้ต้นอ้อไปแล้วนะจ๊ะค่ะ ต้นอ้อเมื่อไหร่จะมาเนี่ยไอ้ท่าสกปรก โสโครก ต้นอ้อมานี่หน่อยสิ อะไรคะคุณป้า ไปแกขับรถเป็นไหม เป็นค่ะ ขับรถเป็น ก็ไปรับอันอันซะ ทำไมต้องไปรับด้วยคะ ฉันบอกให้แกไป ไม่งั้นฉันจะตีแก ไป ค่ะ ใช้อยู่นั่นแหละ เมื่อไหร่ เราจะได้ไปมีความสุขนะ ต้นอ้อขับรถเป็นได้แค่นิดเดียว ไม่รู้ว่าเขาจะขับรถได้หรือเปล่า ฉันกลัวชนเขาจังเลย ขับรถ ไม่ใช่ครั้งแรกของฉัน ว้าว มีคนวิ่งด้วยเหรอเนี่ย มาแล้วค่ะ อันอัน อันอัน ไปได้แล้ว อย่าเพิ่งเล่นโทรศัพท์ เออ นี่โทรศัพท์ของฉัน <laughs> ฉันน่ะ อยากจะใช้เอฟเฟกต์เป็นตูดลิงจัง <laughs> ทำไมต้องใช้เป็นตูดลิงของเราด้วย แล้วจะทำไม โอ๊ยโอ๊ยขับรถไม่มีภาษาเลยนะ เรายังไม่ได้คันขับเลยนะ อ้าวเหรอ มีการเถียงอิงแหย่ใหญ่เหรอ มา ออกมาได้แล้ว ไปจับมือฉัน อีน่ากลัวก็น่ากลัว พาฉันไปก็พอแล้ว เฮ้ยไม่อยากให้มันจับมือเลย มาแล้วค่ะคุณป้า ใครมาอ๋ออันอันเอานั่ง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  และใครอนุญาตให้แกมานั่งยะ ฮะ ต้นอ้อ โอเค อันอันทำไมแกถึงใจร้ายกับเราอย่างนี้ ทำไมล่ะ ก็แกเป็นทาสนี่ ต้นอ้อไม่มีความสุขอยู่กับอันอัน เวลามีอันอันทำอะไร หรือไม่ก็กระจกแตกอันอัน จะโทษเธอเสมอ <sighs> มาโรงเรียนดีกว่า ไม่ได้มาโรงเรียนสักสามปีแน่ ไปปรึกษาคุณครูดีกว่า คุณครูคะคุณครูคะคุณครูชมพู่ แล้วใครอนุญาตให้แกเข้ามานะจ๊ะ คือว่าหนูอยากจะบอกว่า ป้าของหนูอะค่ะใจร้ายมากเลย พ่อแม่หนูก็เสียไปแล้ว โอ้ น่าสงสารจังเลยนะลูก ใช่ค่ะ งั้น เราต้องปรับ ปรับอะไรเหรอคะ ปรับเงินล้านบาท โห แพงไปไหมคะครูไม่เป็นไรหรอกอย่างน้อยป้าก็เป็นอย่างนี้แหละ อืมเอาอย่างนี้ นั้น พาครูไปบ้านป้าหน่อย ได้ค่ะคุณครู นี่ค่ะบ้านป้า เหรอจ๊ะอยู่กับอันอันเหรอ ใช่ค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะคุณครู รออยู่ตรงนี้แป๊บหนึ่งแล้วคุณครูแอบฟังหนูนะคะ อันอันไปเล่นกับเราไหมไม่อยากจะเล่นกับสกปรกหรอกอ้าฮ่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 า หืม งั้นแกอยากพูดกับฉันดีๆหรือไม่พูดกับฉันดีๆ ฮะแล้วจะเป็นยังไง คุณครูคะเริ่มมาได้เลยค่ะ โอเค อันอันแล้วบอกเออเออคุณครูมาบ้านหนูได้ไหมคะ อยากจะบอกว่า คุณครูจะให้เงินหนึ่งล้านบาทหนูนะคะเย้คุณป้าหนูโชคดีจังเลยไม่ จะปรับเธอล้านบาท และแกเอาพ่อแม่มาแกคุยและคุณป้าก็โดนหักคะแนนนะคะที่เป็นผู้ปกครองแบบนี้ของต้นอ้อ ฮะนั่งอยู่กับเป็นภาษาแน่เอ้าไป คุณครูขาคุณครูใจเย็นก่อนนะคะมันเป็นแค่เรื่องภาษา ไม่ใจเย็นหรอกอันอัน ฉันจะรอพ่อแม่แก มาค่ะ มานั่งกันค่ะ ฮึไปอันอันไปเรียกพ่อแม่แกมาเดี๋ยวนี้ ค่ะ อย่าเพิ่งเล่นโทรศัพท์เก็บโทรศัพท์ไว้ซะ ค่ะ ทีนี้อันอัน ก็ได้ยอม ต้นอ้อ ในใจของอันอัน คือการฆ่าต้นอ้อ แกเป็นขี้นี่โหดร้ายเกลียดสกปรก เฮ้ยอะไรเนี่ยบ้านนี้ก็บ้านเราแท้ๆยังไม่ได้ก้าวสักนิดหนึ่ง และนี่คือบ้านใครกันแน่ และเราต้องไปอยู่กับใครเนี่ย ไปหาพ่อกับแม่ดีกว่า อ้าวคุณเมื่อไหร่ลูกเราจะกลับมาล่ะตอนนี้มันก็ หกโมงแล้วนะ นั่นน่ะสิไปอุ้มฉันแล้วก็ ไปตามหาลูกเรากันดีกว่าโอเคได้ได้ได้เดี๋ยวเราจะไปตามหากันนะ โอเคค่ะที่รัก โอ้อย่ามาจุ้มว่าจุ้มว่าอย่างนี้ตอนนี้เราต้องไปหาลูกเราไป ผู้หญิงคนนั้นยังเดินไม่เลิกเลยนะคะ ไม่เป็นไรหรอกนะ อ้าวนั่นลูกเรานี่นา ลูก ทำไมลูกถึงหน้าเบ้าหน้าบึกอย่างนี้ล่ะ หนูโดนปรับหนึ่งล้านบาทค่ะ และหนูต้องเข้า เข้า เข้าคุกด้วยนะคะรวมพ่อแม่ด้วยจริงเหรอพาไปบ้านหน่อยสิอย่าบอกโน้ต้นอ้อแกล้งเธออีกแล้วอ่ะ ไม่ไม่ใช่ค่ะต้องแน่นอน นั่นไงต้นอ้อนั่งอย่างเป็นสบายแน่ นี่ต้นอ้อ คุณครูอันอันทำไมถึงเป็นอย่างนี้ล่ะครับ ต้องโดนปรับหนึ่งล้านบาทนะจ๊ะ และ จะไปติดคุกหรือไม่ไปคะ หรือจะให้ฉันต้องลงไม้ลงมือ และคนรวมค่ะคุณป้าด้วย และจะให้ต้นอ้อไปอยู่ไหนล่ะคะคุณครู ต้นอ้อไม่เป็นไรนะจ๊ะเดี๋ยวจะให้ เธอเนี่ย ไปนอนบ้านก่อน นอนบ้านครู อ๋อได้ค่ะคุณครู ไปไปติดคุกกันซะ ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูจัดการเอง โอเคได้จ้ะ มา รวมถึงคุณป้าด้วยค่ะ มา โอ๊ยฉันต้องติดคุกอีกแล้วเหรอเนี่ย นี่ทำไมถึงเป็นอย่างนี้นะฮะบอกฉันมาเดี๋ยวนี้ ไปค่ะไม่ไปผมไม่ไปนะ ผมไม่ไปต้องไปค่ะไม่ไปต้องไปไม่ไป คุณไปเถอะนะอย่างน้อยเราก็ผิดนะ เออแล้วเราต้องติดกี่เวียนล่ะ ไปถามผู้ชนะอยู่ค่ะ ไปอยู่ใกล้ๆแค่นี้แล้วจะไปไม่ถึง นั่นสิคะคุณครูไม่รู้ว่าใครกันแน่ที่ผิด โอ้ยป้าเดินไม่ได้แล้วเนี่ย นี่ทำไมถึงเป็นอย่างนี้นะ โหเราโดนจับโดนแขนกันเลยที่รัก นี่คุณคะดูสิคะคนนี้เนี่ยเขาทำอะไรกับเด็กค่ะอ้าวต้นอ้อ ฮะคุณป้า หนูคิดถึงคุณป้ามากเลยค่ะนี่คุณป้าเธอเหรอใช่ค่ะนี่ก็คือเขาทำกันหมดเลย ไปไปไปเชิญเข้าคุกเชิญเข้าคุก ค่ะ ไปกันค่ะ เชิญอะเชิญเข้าค่ะ <laughs> บายบายนะจ๊ะ เฮ้ย ต้นอ้อ ต้นอ้อ เราขอโทษ ใช่ใช่ พวกเราขอโทษ ป้าก็ขอโทษนะจ๊ะ อ่า ฉันก็ขอโทษนะจ๊ะ อืม เราก็ขอโทษด้วยกัน ปิดคุก ขอโทษทีนะคะ ต้องติดคุกหนึ่งปี ไปค่ะคุณครูกลับบ้านกันแล้วค่ะ ไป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 เอากระเป๋า ค่ะคุณครู กระเป๋าหนูอยู่ไหนล่ะจ๊ะลูก กระเป๋าที่อยู่บ้านป้าค่ะ บ้านป้า ตอนนี้ก็โดนปิดไปเรียบร้อย เพราะว่าต้นอ้อได้การปิดบ้านจากคุณครู คุณครู เป็นหัวหน้าหมู่บ้าน แต่จริงๆ ครูอยู่บ้านนี้มาตั้งนานตั้งหนึ่งปี แต่เธอได้ย้ายออก อ่ะ ครูปิดไปเรียบร้อย และเราก็ไปอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะจ๊ะ ค่ะคุณครูไปกันเถอะค่ะงั้นหนูไปเอากระเป๋าในห้องก่อนนะคะ โอเคจ้ารออยู่ตรงนี้นะคะ โอเค อืม ไปกันจ้ะ ไม่เป็นไรค่ะ นั้นเดี๋ยวหนูขับรถเองอ้าวหนูขับรถเป็นเหรอจ๊ะ <laughs> เดี๋ยวตายนะ ไม่ตายหรอกค่ะ หนูขับรถเป็น อ้าอย่านะ โอ้ยเก็บถึงไปได้ อ๋อ ขอโทษนะจ๊ะ ไม่เป็นไรค่ะ อ่ะ บ้านครูอยู่ไหนคะ นั่นไง บอกแล้วว่าให้ขับ ไม่ให้ขับ บอกมา อ๋อตกลงไป ตรงไปตรงนี้เหรอคะ ใช่ ตรงไปตรงนี้แหละจ้ะ อ่า นี่ถึงแล้วบ้านครู นี่บ้านครูเหรอคะเนี่ย สวยอย่างกับเป็นเจ้าหญิงเลยนะคะ จ้า มามามาลงจากรถได้แล้วค่ะครู อ่าอ่า ห้องเราอยู่ที่สิบสี่นะจ๊ะ โอ้โหสิบสี่เลยเหรอคะ ใช่ มันเป็นลิฟต์ มันเป็นหอจ้ะ หอรวม มันประมาณสิบสี่ชั้น เราอยู่ห้องสุดเลย แต่มันก็มีลิฟต์นะ โห มันเป็นหอที่สวยจริงๆเลยค่ะ เข้ามาค่ะ เข้ามา ชั้นสิบสี่ ถึงแล้วค่ะคุณครู <laughs> นี่บ้านครูนะ บ้านครูอาจจะไม่สวยเท่าไหร่ ไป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 นั่งกินข้าวก่อนไป อ่ะ เอากระเป๋าไปวาง ที่ห้องนอนของครูนะ ค่ะ เอ๊ะห้องนอนครูอยู่ไหน ว้าว สวยจังเลย ด้านล่างก็เป็นที่วิ่งสนามของโรงเรียน น่ารักจังเลย ฉันวางไว้ตรงนี้ละกัน ฮึบฮึบ โอเค วางเสร็จเรียบร้อย ลาลาลา ลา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  คุณครูขามาแล้วค่ะ ไปไปกินข้าวกันได้แล้วจ้ะลูก ค่ะ หนูไม่ใช่ลูกครูนะคะ แต่ยังไง ไปกี่ปีกี่ปี ครูก็ยังเรียกว่าลูกกะ นั่งค่ะคุณครู เดี๋ยวหนูกินข้าวก่อนนะคะ จ้า คุณกินแล้ว ครูกินที่โรงเรียนแล้วค่ะ โอเคค่ะ คุณครูหนูหนูกินข้าวก่อนนะคะ จ้า อืม น่ากินจังเลยค่ะคุณครู เป็นน่ากินก็กินให้เยอะๆนะจ๊ะ อุตส่าห์ทำให้นะเนี่ย น่ากินมาก อร่อย อย่างก็เป็นฝีมือของคุณครู <laughs> ก็จบไปแล้วนะคะ ก็เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าควรรักเด็กนะคะ เพราะว่าเด็กนะคะยังไม่รู้จักความอะไรเลยนะคะ เพราะว่าตอนเด็กๆของทุกคนก็เป็นร้องไห้อะไรอย่างนี้นะคะพอตอนโตมาก็ร้องไห้ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าใช่หรือเปล่านะคะ ถ้าใครร้องไห้อย่างนี้ก็ขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าระเบิดเปล่าวะ นั้นก็บ๊ายบายนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องใบอุ่นด้วยนะคะ อ่าใช่แล้วก็กลุ่มของเรานะคะ ไม่รู้ว่าจะสร้างยังไงแล้วเออตอนเนี้ยเพราะว่าสับสนมากว่าจะสร้างในแท็บเล็ตหรือจะสร้างในโทรศัพท์ดีเออ ทุกคนคอมเมนต์มาเลยว่าจะให้สร้างที่ไหนนะคะ ทุกคนอ่ะ ใช้พาสปอร์ตนี้กินละ <laughs> ก็บ๊ายบายนะคะ บ้านหลังนี้นะคะก็เป็นโรงแรมเปล่าไม่รู้นะว่าเขาจะสร้างมาเพื่ออะไรอ่ะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ ไปที่ด่านฟ้ากันนะคะ ที่ทุกคนยังไม่รู้จักกันนะ อ่ะถ้าทุกคนมาตรงนี้ ตรงนี้มันก็มีทางไปใช่ป่ะแล้วก็จะมีทางแบบนี้ แล้วก็เดินไปเลยนี่ เห็นปะ อ่าแล้วก็ไปอีกนี่เห็นไหม เห็นปะ มันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะทุกคน มันก็เป็นด่านฟ้าธรรมดาธรรมดา เออแต่มันมี อันนี้คืออะไรคะเนี่ย เขาทำอะไรอ่ะ โอ้ นั่นก็